ไม่มีค่ะ จีบเลยจีบหน่อยจีบเลยจีบจีบจีบ พี่เนยมีแฟนยังคะ ไม่มีเลยค่ะ เหงา นี่แหละเหงา นั่นคือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมาน ลึกลงข้างในใจ <laughs> นี่แหละเหงา ไม่มีค่ะ จีบเลยจีบหน่อยจีบเลยจีบจีบจีบ เนยแฟนเยอะ ไม่เยอะค่ะ ไม่มีแฟน แต่ว่ามีคนในหัวใจเยอะมากเลย แน่นไปหมดเลยค่ะ ทุกคนไงค่ะ <laughs> ทุกคนไงอยู่ในหัวใจหนูแน่นไปหมดเลยค่ะ แน่นไหมคะ แบ่งที่กันนะคะ อย่าทะเลาะกันนะคะ แบ่งที่กันอยู่นะคะ เข้าใจไหม แบ่งกันใครอยู่ฝั่งซ้าย ใครอยู่ฝั่งขวา ใครอยู่ห้องบน ใครอยู่ห้องล่าง แบ่งกันไปนะคะ ไม่ทะเลาะกันนะ เข้าใจไหม เนยเจ้าชู้ก็เสียใจ เอ้ย ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะ <laughs>
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด